suksomboon crane บริการให้เช่ารถกระเช้าสกายมาสเตอร์ เรียกพี่แต้มได้เลย รถของเราพร้อมใช้งานทันที มาพร้อมคนขับมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นงานบนที่สูงพิเศษ งานที่ต้องการความนิ่งของกระเช้า หรืองานตรวจสอบโครงสร้าง เราก็จัดให้ครบครับ ทำงานได้อย่างมั่นคง ปลอดภัยสูงสุด ตอบโจทย์สายงานวิศวกรรม งานระบบไฟฟ้าแรงสูง และงานดูแลอาคารสูง ลูกค้าเก่าบอกต่อ ลูกค้าใหม่ติดใจ เพราะแค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถก็จบครับ หลายคนสงสัยว่ารถกระเช้าสกายมาสเตอร์เหมาะกับงานแบบไหนบ้าง จริงๆ แล้วมันคือที่สุดของความปลอดภัยสำหรับการทำงานในจุดที่สูงและเข้าถึงยากเลยนะครับ เพราะออกแบบมาให้มีความเสถียรสูง เหมาะมากสำหรับงานติดตั้งหรือซ่อมแซมป้ายโฆษณาบนตึกสูง งานเปลี่ยนหลอดไฟส่องสว่างในสนามกีฬา หรือเสาไฟสูงไฮมาสต์ งานตรวจสอบและซ่อมบำรุงโครงสร้างสะพาน หรือโรงงานขนาดใหญ่ ที่ต้องการความแม่นยำในการเข้าจุดทำงานครับ สกายมาสเตอร์คือคำตอบสำหรับงานที่สูงที่ต้องการความปลอดภัยระดับสูงสุด เรามีบริการเช่าแบบรายวันและรายเดือน พร้อมคนขับมือโปร รถสภาพดีพร้อมลุย ราคาคุยกันได้ และมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายครับ บริษัท suksomboon crane 2019 ให้บริการครอบคลุมทั้งชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี และทั่วภาคตะวันออกครับ จุดเด่นของเราคือ เจ้าของรับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว สนใจเช่ารถหรือถามคิวงาน ติดต่อพี่แต้มครับ โทร 081 246 9298 หรือทักไลน์มาที่ @sbc.cran ได้เลยครับ